Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. For the cool.
ครับสวัสดีครับท่านครับท่านครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาครับท่านครับวันนี้นะครับจังหวัดพะเยาได้มีโอกาสนะครับได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับที่ได้ต้อนรับ คณะทีมงาน จาก กรมการพัฒนาชุมชนนะครับกลุ่มงานส่งเสริมพัฒนาทุนชุมชนนะครับนำโดยท่านราชภูมิรถบรินทร์นะครับ คุณสายฝน ธรรมวิชิตนะครับคุณมยุรีเย็นประเสริฐแล้วก็คุณยิ่งยศสุภกุลนะครับทีมงานนะครับนำโดยท่านราชภูมินะครับได้มาตรวจ เยี่ยมกิจกรรมนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับ การตรวจสุขภาพนะครับกองทุนชุมชนนะฮะไม่ว่าจะเป็นกองทุน ตรวจสุขภาพ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับตรวจสุขภาพ โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับซึ่งในภาคเช้านะครับทีมงานก็ได้มีการประชุมชี้แจงและก็ให้คำแนะนำให้ข้อเสนอแนะนะครับแก่เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจากทั้ง9อำเภอและก็ทาง ตัวแทนนะครับผู้นำชุมชนจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตและก็ผู้แทน ผู้นำชุมชนนะครับจากโครงการหมู่บ้านโครงการกขกจนะครับณที่สำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดพะเยาศาลากลางจังหวัดพะเยานะครับภาคเช้า เราได้มีการประชุมชี้แจงกันที่นั่นนะครับและก็ตอนนี้นะฮะภาคบ่ายนะครับ เราได้เดินทางมาที่บ้านสันปูเลยนะครับหมู่ที่ 8 ตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาครับที่นี่คือสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนบ้านสันปูเลยนะครับวันนี้และตอนนี้นะครับทางคณะ ตรวจติดตามจากกรมการพัฒนาชุมชนนะครับก็ได้มาเยี่ยม กิจกรรมที่นี่นะครับหน้าที่สถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนแห่งนี้นะครับก็ ทางทีมงานของทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับก็ได้ประชุมชี้แจงนะครับผู้นำชุมชนนะครับก็ประมาณ20 กว่าคนนะครับเพื่อที่จะชี้แจงนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชนเกี่ยวกับ การบริหารจัดการทุนชุมชนนะครับโดยเฉพาะนะครับ เป้าหมายในวันนี้นะฮะที่ได้มาตรวจเยี่ยมบ้านสันปูเลยนะครับก็คือการจะทำคลังข้อมูลทุนชุมชนเพื่อเป็นฐานการพัฒนาสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ ท่านครับที่บ้านสันปูเลยนี้มีกิจกรรมที่ริเริ่มสร้างสรรค์เป็นกิจกรรมที่สามารถที่จะจัดสวัสดิการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านได้นะครับโดยเฉพาะ เริ่มต้นมาจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับขยายกิจกรรมไปสู่กิจกรรมสาขาต่างๆนะครับเพื่อจัดสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกนะครับ ท่านพร้อมหรือยังครับถ้าท่านพร้อมแล้วนะครับเราไปเข้าไปชม กิจกรรมนะครับการตรวจเยี่ยม การจัดทำคลังข้อมูลชุมชนนะครับของบ้านสันปูเลยด้านในกันดีกว่านะครับเชิญครับ
I'm yours.
ทีมนักวิชาการสำนักพัฒนาทุนและประกอบการเงินชุมชนทีมงานสำนักพัฒนาคลังข้อมูล
Oh, I'm yours.
ชุมชนนะครับสำหรับสาขานี้ก็มีการ
I'm yours.
อยู่ใน พื้นที่นะครับเป็นหน้าดิน
Baby, do believe I'm yours.
แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
You best believe, you best believe I'm yours.
นะครับ ครับวันนี้ผมและคณะ จำนวนมาก4ท่านได้ รับมอบหมายจากท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนได้มาให้มาตรวจติดตามและประมวลผลการดำเนิน กิจกรรมในเรื่องของการพัฒนาทุนชุมชน 5 ประเภทนะครับเรื่องของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โรงเรียนกลุ่มออมทรัพย์ สถาบันการจัดการเงินทุนชุมชน การพัฒนาทุนชุมชนแนวพระราชดำริและเรื่องของคลังข้อมูลชุมชนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ คลังข้อมูลชุมชนนั้นเป็นเรื่อง วิสัยทัศน์ใหม่ของ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและเป็นนโยบายประการหนึ่งของรัฐบาลที่มุ่งไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนให้ไปสู่เรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ครับเป็นการวาง กรอบความรู้และการจัดการความรู้ในเรื่องของเข้าไปดูแลจัดการสินทรัพย์ของชุมชนว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วต่อจากนั้นก็คือ คิดและวิเคราะห์เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆจากทุนชุมชนที่มีอยู่นะครับเพื่อนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมรูปแบบใหม่เพื่อการพัฒนาสินค้าโอท็อปต่อไปในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าหรือบริการต่างๆเพื่อ รองรับการเปิดเสรีอาเซียนในอีก2 ปีข้างหน้าหรือในปี 2558 นะครับ บ้านสันปูเลยหมู่ 8 แห่งนี้นะครับก็ จัดได้ว่า เป็นหมู่บ้านที่มี ทุนชุมชนนะครับที่เกือบสมบูรณ์แบบนะครับมีการวางแผน พัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ ทรัพยากร ซึ่งเป็น วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับซึ่งเรายังอนุรักษ์รักษาต่อมาเรื่องของ วัฒนธรรมพื้นบ้านเรื่องของ ชุมชนเผ่าเรียกไทยลื้อนะครับว่าเป็นเรื่องการยังคงใช้วิถีชีวิตที่เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของบรรพบุรุษชาวไทยลื้อนะครับซึ่งอยู่ในประเทศไทยมานานนะครับแล้วเรายังรักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมหลังนี้นะเรื่องเป็น วัฒนธรรม ประเพณีนะครับซึ่งเป็น จุดที่จะ สามารถให้นักท่องเที่ยวเข้ามาศึกษาเรียนรู้ ในส่วนนี้ได้ครับแล้วก็เราก็ได้ร่วมความวางแผน กับชุมชนนะครับว่าในการทำอย่างไรให้ วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชนเหล่านี้สามารถเผยแพร่กระจายไปสู่ ชุมชนอื่นหรือในต่างประเทศอื่นได้นะครับแล้วก็ ช่วยกันดำรงรักษาตัวนี้ไว้แล้วก็ เชิญชวนผู้ที่ ยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสนะครับวิถีชีวิตแบบไทยลื้อที่เป็นยังคงรักษาเอกลักษณ์และความดีความงาม ไม่เสื่อมคลายนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาชุมชนโดยเฉพาะในการเปิดเสรีอาเซียนนี้ก็เชิญชวน ให้ท่านได้ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับซึ่งเรามีหลากหลายวัฒนธรรมนะครับของโดยเฉพาะจังหวัดพะเยาแห่งนี้นะครับทั้ง วัฒนธรรมพื้นราบวัฒนธรรมชาวไทยภูเขาไทยลื้อ มงเยาต่างๆนี่ครับก็เราต้องพัฒนาตรงนี้เหล่านี้เป็นเรื่องของทุนชุมชนทั้งสิ้นซึ่งเราจะ คัดเลือกแยกสรรนำมาเพื่อ ให้เกิดประโยชน์นะครับสายขาย วัฒนธรรมชุมชนเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ บ้านสันปูเลยแห่งนี้ที่ให้ความร่วมมือในการเข้ามาตรวจเยี่ยมนะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจเรื่องของ การดำรงเอกลักษณ์วัฒนธรรมนะครับแล้ว ก็จะดำรงเอกลักษณ์วัฒนธรรมอย่างนี้ไว้สืบเนื่องต่อไปเพื่อประโยชน์ต่อลูกหลานต่อไปครับขอบคุณครับ
เจ้าหวัดดีเจ้าเจ้าเพ็ญศรีชื่นวงศ์นะเจ้าของเป็นประธานของศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนของบ้านสันปูเลยนะเจ้าบ้านสันปูเลยนี่เป็นหมู่บ้านของไทยลื้อนะเจ้าทุกวันนี้นะเจ้าถ้าอู้ถึงเรื่องทุนนะเจ้าเฮามีทุนถึงเรื่องทุนมนุษย์นะเจ้าทุนมนุษย์ของเฮาก็คือเฮามีภูมิปัญญามีภูมิของหลายๆฝ่ายแม้แต่มีปราชญ์ชาวบ้านมีปราชญ์ชาวบ้านมีในเรื่องของทุนในเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องของอนุรักษ์วัฒนธรรมของผ้าทอไทยลื้อนะเจ้าและทุนทางสังคมเฮาสามารถเอามาเป็นเชื่อมบูรณาการกันได้เพราะทุนทางสังคมนี่เฮามีในเรื่องของการ อนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยลื้อเฮาทุนทางสังคมนะเจ้าคือเป็นเรื่องของการวัฒนธรรมในเรื่องของการประเพณีทั้งเรื่องของการอู้และการแต่งกายนะเจ้าเฮาจะเน้นในเรื่องของผ้าทอไทยลื้อนะเจ้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเฮานะเจ้า เจ้าสำหรับในเรื่องของทุนทางด้านสังคมนะเจ้าเฮามีหลายๆกลุ่มหลายๆองค์กรนะเจ้าเฮามีปราชญ์ชาวบ้านและเสร็จแล้วปุ๊บเฮามีกลุ่มหลายๆกลุ่มเจ้ามีอยู่17กลุ่มองค์กรที่มารวมกันในเรื่องของจัดเป็นสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนนะเจ้าซึ่งสถาบันตั้นนี้นะเจ้าเฮาเอามีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยเอามา อัน เป๋นก๋านออมทรัพย์แบบยั่งยืน แล้วก็มีก๋านเงินทุนหื้อปี้น้องจาวบ้านได้กู้ยืมกั๋น เพื่อเอาไปลงทุนในก๋านประกอบอาชีพนะเจ้า โดยดอกเบี้ยคิดร้อยละ 12 บาทต่อปี๋ แล้วก็ 6 บาทนั้นยังคืนหื้อแต่ละกลุ่มเพื่อไปพัฒนาของกลุ่มของตั๋วเก่านะเจ้า เหลือจากหั้นแหม 6 บาท เอาไว้เพื่อจัดสวัสดิการชุมชน คนในชุมชนของเฮานะเจ้า 2 บาทเอาเป๋นเรื่องของก๋านนอนโรงพยาบาลนะเจ้า และแหม 1 บาทเป๋นเพื่อในด้านของก๋านอาชีพนะเจ้า ประกอบอาชีพ แหมบาทกึ่งนั้นเฮาเป๋นเรื่องของก๋านพัฒนาสถาบันเจ้า แล้วแหม 50 สตางค์นั้นเป๋นเรื่องของก๋านพัฒนาในด้านของบุคลากรนะเจ้า ปัจจุบันนี้ในบ้านของเฮานี่ถือว่าเป๋นทั้งหลายๆ ทุนหลายๆ ด้านตี้เฮาเอาศักยภาพแต่ละกลุ่มมารวมกั๋น ทำหื้อหมู่บ้านเฮาได้มีอยู่ดีกิ๋นดี มีอยู่ เปิ้นฮ้องว่าเป๋นก๋านกิ๋นดีอยู่ดีมีสุข ต๋ามตี้วิสัยทัศน์ตี้หมู่บ้านเฮาตั้งไว้กั๋นนะเจ้า
เปลี่ยนคืนและวันที่เงียบเหงา ให้กลับกลายเป็นวันที่สดใส เธอทำให้คนที่ไม่เคยรักใคร ต้องเคลิบเคลิ้มล่องลอยไปกับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับ การตรวจเยี่ยมของเจ้าหน้าที่จากกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ เป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ความคิดเห็นดีๆ นโยบายที่สำคัญของกรมการพัฒนาชุมชน และก็ข้อเสนอต่างๆ นะครับ จากคณะทีมงานตรวจเยี่ยมในครั้งนี้นะครับ ก็คงจะเกิดประโยชน์ให้กับทางเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนนะครับ ในด้านของนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชนเกี่ยวกับการบริหารการจัดการทุนชุมชนนะครับ การตรวจสุขภาพทุนชุมชนต่างๆ นะฮะ แล้วก็คงจะเกิดประโยชน์แก่กับผู้แทนจากผู้นำชุมชนนะครับ จากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จากโครงการ กขคจ และก็ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ก็คือที่บ้านสันปูเลยแห่งนี้นะครับ ก็ได้รับข้อเสนอแนะ ได้รับนโยบายดีๆ นะครับ จากกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อที่จะนำแนวทางเหล่านี้นะครับ ไปสู่การปฏิบัติให้เกิดเป็นมรรคเป็นผลนะครับ สร้างความอยู่เย็นเป็นสุขให้กับพี่น้องชุมชนบ้านสันปูเลยแห่งนี้นะครับ ทางจังหวัดพะเยาครับ ก็ขอกราบขอบคุณทางทีมงานทุกๆ ท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้โอกาสมาเยี่ยมเยียนจังหวัดพะเยานะฮะ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ